สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อบิดแม่ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยเช้าแล้ว แฟนทักมาบอกว่าวันนี้มีงานเต้นรำแล้วต้องไปเต้นรำอีกแล้วเนี่ย ตายตายรีบไปแต่งตัวดีกว่าตื่นเต้นอะ ห้องน้ำห้องน้ำนี่แน่ ก็จะตื่นเต้นเลยฮะนะ อาบน้ำสักแป๊บ ชุดนี้ดีปะ อาบน้ำเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วยังไม่ทันได้ชุดดีๆเลยอะ ฉันจะมีชุดใส่ไปไหนไหมเนี่ย ชุดนี้ก็ดูดีนะว่าไม่ได้ เฮ้ยดีว่ะสวยเอาชุดนี้เลยก็แล้วกันเอ้าสามีเข้ามาฮัลโหลคุณใกล้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังลงไปนี่แหละ เออคุณงานเต้นรำปีนี้เราไม่ได้ไปแล้วนะ ทำไมอะคะคือว่าผมมีธุระแล้วอะ อะไรอะตอนแรกบอกจะไปตอนนี้บอกไม่ไปแล้วคืออะไร โอสัตว์ตื่นมาแต่งตัว ถึงชั่วโมงกว่าเลยนะ เอ้ยผู้คุณผมผมขอโทษผมขอโทษ ไว้ปีหน้านะคุณนะ นี่คุณบิดฉันเหรอ ทำไมเป็นเงี้ยโอสัตว์ตื่นมาแต่งหน้าตื่นเฮ้ยบิดแฟนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย ตอนแรกก็จะไปนี่แหละแต่ติดงานเลยไม่ได้ไป ขอโทษแฟนด้วยก็แล้วกันนะเอาไว้ปีหน้างานเต้นรำ ไม่น่าเลยเราไม่น่าชวนเลยเรา เฮ้ย ทำงานก่อนดีกว่าว่ะค่อยกลับมาง้อทีหลัง งานเยอะอยู่ ตามไม่ทันแล้วเนี่ย หน่อยหรือว่าแกล้งให้ฉันตื่นมาแต่เช้า ฮะ อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันไปยัง ไปแล้วเหรอน้อยแน่ไปทำงานจริงก็หรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่ว่าเอาพนักงานไปเต้นรำแทนฉันนะ เฮ้ย น่าโมโห กลับบ้านมาได้มีเรื่องคุยกันแน่ ยาวเลยแหละ ยาวเลย เฮ้ย บิดฉันตลอดเลย บิดตลอดนี่แหละ เป็นไงบ้างคะเพื่อนสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย